คำเตือน วิดีโอการ์ตูนเรื่องนี้เราได้แปลเองค่ะ เพราะรอไม่ไหวอยากรู้ตอนต่อไปเร็วๆ จึงตัดสินใจแปลเอง เพื่อที่จะได้นำมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้าแปลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทางเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ หืม ได้ไหม เออถ้างั้น ฉันจะวาดให้เสร็จครั้งหน้า ก็ได้ค่ะ เอ๊ะ มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นสิ เออเออ จริงๆแล้ว เหตุผลที่ฉันมาที่นี่ ก็เพราะมีคนขอให้ฉันมานะคะ สบายใจได้ ไว้ฉันจะอธิบายเอง เธอไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ทำไม ทำไมเขาถึงมีท่าทางแบบนี้ล่ะ เขา ดูเป็นคนแปลกๆนะ และนี่เขาก็ไม่ยอมปล่อยมือของฉันสักที อ่าอ่า เออ จู่ๆฉันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะเออ อะไรนะ เอ๊ะ เออทำไมจู่ๆเออรู้สึกไม่สบายตรงไหนเหรอคะ จริงๆแล้วฉัน กำลังถูกทรมาน จากโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หาย ได้ด้วยยาทั่วไปน่ะ อืมอืม งั้นเหรอคะ ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวมาตั้งแต่เกิด เอ๊ะ ไม่ได้เจอใครมานานแล้ว ทำให้ฉันไม่มีเพื่อนเลยสักคน แบบนี้เป็นเรื่องที่ น่าเศร้ามากจริงๆเลยนะคะ <laughs> อย่างที่คิดไว้เลย เอเธอร์ เป็นคนที่นิสัยดีและอ่อนโยนมากเลยนะ เอ๊ะ อย่างที่คิดไว้ เออเออฉันเหรอคะ ไม่หรอกค่ะ นี่ เธอไม่รู้หรอกว่าฉันดีใจแค่ไหนที่ได้พบเธอ ฮะ แล้วระหว่างทางมาที่นี่ เธอได้สังเกตทิวทัศน์รอบๆหรือเปล่า ที่นี่เป็นสถานที่ที่ห่างไกลมาก เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ตัดขาดจากโลกภายนอก จึงทำให้ไม่มีใครรู้จัก เพราะงั้นฉันถึงดีใจมาก ที่มีคนมาหาฉัน อืม ฉันแค่มาเพื่อวาดรูปเขาเองนะ <laughs> คนคนนี้ นานแค่ไหนแล้วนะ ที่เขาต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ ได้โปรดช่วยฉันด้วย ฉันผิดไปแล้ว ฉันจะทำตัวดีๆ ไม่สร้างปัญหาอีก ปล่อยฉันไปเถอะนะ ใครก็ได้ช่วยฉันออกไปจากที่นี่ที <sighs> เอเธอร์ เอ๊ะ คิดอะไรอยู่เหรอ เออไม่ ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้คิดอะไรนะคะ อืม อย่างนั้นเหรอ แล้วเธอจะมาที่นี่อีกไหมหืม เออ ฉัน อืม ฉันยังอยากเจอเธออีกนะ เอเธอร์ คือ ฉันจะทำยังไงดี เรื่องนี้ฉันสามารถตัดสินใจเองได้งั้นเหรอ เออ เรื่องนี้ฉันจะกลับไปถามดูก่อนนะคะ ถ้าฉันได้รับอนุญาต ฉันจะมาหาคุณอีกครั้งค่ะ จริงเหรอ ฉันมีความสุขมากๆเลยล่ะเอเธอร์ สัญญาแล้วนะว่าเธอจะมาหา ค่ะ งั้นแล้วเจอกันนะ เอเธอร์ ฉันเฝ้ารอวันที่เราสองคนจะได้พบกันอีกนะ ผู้ชายคนนี้นอนหลับอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ ดูลึกลับ ให้ความรู้สึกที่ไม่ธรรมดา และเขาก็ดูโดดเดี่ยวมาก ถ้าได้พบกันอีกแล้วก็ พวกเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมนะ สวัสดีตอนเย็นครับ คุณหนูเลเวียน วันนี้ก็ขอรบกวนด้วยนะครับ ค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองค่ะ ท่านนักบุญคะ หนูเลเวียนค่ะ หืม เอ๊ะ ท่านนักบุญหญิงซีเปีย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมท่านนักบุญถึงไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ เธอน่าจะใกล้ตายเพราะยาพิษแล้วนี่ ฉันใส่ยาพิษไปมากขนาดนั้น ตอนนี้เธอควรจะนอนเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงได้แล้ว พระแม่ผู้คุ้มกฎ คำพยากรณ์ของท่าน หืม คำพยากรณ์ เด็กที่จะเป็นนักบุญคนต่อไป เอ๊ะ จงไปตามหาเด็กที่สืบทอดพลังของท่านพระแม่ผู้คุมกฎ เพื่อปกป้องจักรวรรดิจากภัยพิบัติ ภัยพิบัติงั้นเหรอ พูดถึงอะไรกัน เบื้องบนส่งคำพยากรณ์มาแบบนี้ คงจะใกล้ถึงเวลาของเธอแล้วสินะ ท่านนักบุญได้ยินเสียงของท่านพระแม่ผู้คุมกฎ ช่างเป็นปาฏิหาริย์จริงๆเลยค่ะ แล้วท่านพระแม่ผู้คุมกฎได้กล่าวว่าอย่างไรบ้างคะ ใครจะได้เป็นนักบุญคนต่อไปเหรอคะ ชิ สติของเธอเริ่มแย่แล้วสินะ นักบุญคนต่อไป ถือกำเนิดจากฐานะที่ต่ำที่สุดของจักรวรรดิ แต่ก็สามารถไปอยู่ในฐานะที่สูงส่งได้ นักบุญคนนั้นมีดวงตาสีดอกกุหลาบ ราวกับดอกไม้ในทุ่งหญ้า เส้นผมสีน้ำตาลเทา ราวกับพื้นดินอันกว้างใหญ่ งั้นเหรอคะ เอ่อ อ่านี่ฉันพูดอะไรออกมางั้นเหรอ อ๋อ รู้สึกตัวแล้วเหรอคะท่านนักบุญ เมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่า นักบุญหญิงคนต่อไปได้ปรากฏตัวแล้วค่ะ อะไรนะ ฉันยังมีชีวิตอยู่เลย แต่ท่านนักบุญพูดจริงๆนะคะ ท่านบอกว่า นักบุญหญิงคนต่อไปมีผมสีน้ำตาลเทา และมีดวงตาสีดอกกุหลาบค่ะ ไม่มีทาง มีเพียงตระกูลเบออนที่ได้รับพรแห่งการเกิดใหม่ ไม่ บางที ฉัน ตอนที่ฉันไม่รู้สึกตัว คงจะละเมอพูดอะไรไปเรื่อย ทั้งๆที่ฉันก็ยังมีชีวิตอยู่ นักบุญคนต่อไปอะไรกัน นี่มันเร็วเกินไป ที่คำพยากรณ์จะปรากฏ นั่นสิคะ ฉันคงต้องไปพักสักหน่อยแล้วล่ะ ปกตินักบุญหญิงจะเกิดในตระกูลของดยุคเบออน ทุกๆ3รุ่นเสมอ นั่นคือคำสาบานของจักรวรรดิที่มีต่อพระแม่ผู้คุมกฎ ครั้งนี้ นักบุญคนต่อไป ต้องเป็นฉัน คนที่มีผมสีน้ำตาลเทาอย่างนั้นเหรอ หมายถึงใครกันนะ ดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆของเราในอนาคต ก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง